อมรเบิกฟ้า หรืออรุณเบิกฟ้า ออกดอกสวยงามเหมือนชื่อเขาเลยนะคะ นิยมปลูกทั้งในกระถางหรือลงดินแล้วก็ปล่อยให้เขาเลื้อยเป็น เป็นซุ้ม เป็นไม้ที่ปรับตัวได้ดี ลมแรงแต่ว่ากิ่งก็ไม่หัก ลำต้นไม่หัก ออกดอกตลอดปี ชอบแดดจัด ถ้าไม่ได้อยู่ในแดดก็จะไม่ค่อยออกดอก แต่ถ้าได้รับแดดก็จะออกดอกสวยงามดอกมีกลิ่นหอมอ่อนๆ ต้นที่เห็นเป็นไม้ เป็นไม้กึ่งเลื้อย เพื่อนปลูกลงดิน แล้วก็ปล่อยให้เขาขึ้น ขึ้นตามธรรมชาติ ขึ้น ขึ้นโดยที่แบบแทบไม่ ไม่ได้มีที่ยึดนะคะ แต่ว่าถ้า ถ้าปลูกเป็นซุ้ม มัดให้เขาเป็นซุ้มก็ออกดอกสวยงามเหมือนกัน แต่ว่าต้องได้รับแดด แล้วก็ น้ำอย่าขัง อยู่บ้านเราก็รดน้ำเช้าเย็นได้ค่ะ แต่ว่าไม่ให้น้ำขัง ดินร่วนซุย ให้ปุ๋ยก็เป็น เป็นปุ๋ยบำรุงดอกเขา ยิ่งจะได้ดอกสวยสมบูรณ์ เพราะว่าเขาออกดอกตลอดปีค่ะ แต่ว่าช่วงที่เขาได้รับแดดเยอะๆก็จะออกดอกเต็ม เต็มที่เลยค่ะ การปลูกขยายพันธุ์ก็ปักชำ ตัดกิ่งปักชำค่ะ